คุณเป็นคนที่ดวงดีมาก มิถุนายนนี้เตรียมตัวให้ดีความโชคดีจะเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณเออ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยมิถุนาเนี่ยนำพาความโชคดีดวงดีดวงจะโชคดีดวงจะมีโชคลาภเออ ช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนกับว่ามีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยๆบ้างเหมือนกันบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายบางคนทะเลาะมีปัญหาติดขัดขัดแย้งกับใครบางคนหรืออาจจะทะเลาะกับตัวเองก็ได้นะแต่ว่ามิถุนายนต้องบอกเลยนะมิถุนาจะนำพาความโชคดีดวงดีสิ่งดีๆมาให้กับคุณ หยิบจับทำอะไรจะมีคนเมตตากรุณาปราณีเอ็นดูรักใคร่อุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนช่วยเหลือคุณเต็มที่หากทำงานประจำก็ต้องบอกเลยผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานรุ่นน้องลูกหลานบริวารนะผู้ใต้บังคับบัญชาลูกน้องของคุณจะมีความรักมีความเมตตามีความ เอ็นดูมีความศรัทธาในตัวคุณมากทำให้เขาจะ support ช่วยเหลือคุณเต็มที่ทำให้ตั้งแต่มิถุนายนนี้นะจะหยิบจะจับจะทำอะไรจะราบรื่นรุ่งเรืองรุ่งโรจน์และประสบความสำเร็จหากเป็นในเรื่องของธุรกิจก็ต้องบอกเลยลูกค้าลูกหาจะเอ็นดูมากจะมีลูกค้าเยอะมากจะมีคนให้ความรักความชื่นชอบชื่นชมในตัวคุณมากทำออนไลน์ก็ต้องบอกเลยปังปุริเย่จะมีแต่คนเห็นหน้าคุณนะเห็นคลิปของคุณนะทำอะไรก็ดูถูกอกถูกใจจะมีกระแสนะมีคลิปที่เป็นกระแสคลิปที่เป็นไวรัลนะเออสร้างกระแสกระแสมาแรงนะทำให้ใครหลายๆคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ ตกหลุมรักคุณได้ง่ายในช่วง ตั้งแต่มิถุนายนตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกเป็นต้นไปต้องบอกเลยจะมีคนหลงรักหลงไหลนะเมตตานะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณจะมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม มากๆตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกมิถุนายนเป็นต้นไปนะทำให้หยิบจับทำอะไรทั้งการงานธุรกิจปังปุริเย่มากมีแต่คนรักใคร่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูนะส่งผลให้การเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาด้วยมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้ลาภจากการเสี่ยงโชคก็อาจจะมีมีโอกาสมีเงินเก็บมีเงินถุงมีเงินถังนะแล้วในเรื่องของความรักต้องบอกเลยเสน่ห์มาขนาดนี้ต้องบอกเลยคุณงามความดีที่คุณสะสมมานะทำให้มีโอกาสว่าจะมีคนรักเยอะอาจจะมีคนมารุมชอบคุณเยอะมีคนแอบชอบเยอะหรือถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนเป็นไปได้เลยว่าเริ่มมีโอกาสที่จะชัดเจนแล้วนะหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงเวลานี้เสน่ห์แรงอาจจะมีคนชอบคุณเยอะจน ทำให้คุณมีช้อยมีทางเลือกคือช่วงเวลานี้เสน่ห์ดีเสน่ห์แรงเสน่ห์เอ่อเร้า เร้าโรมเล้าโลม เย้ายวนใจนะทำให้ใครใครต่างหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณทำให้มีโอกาสสมหวังในความรักในช่วงเวลานี้นั่นเอง ใครแล้วก็นายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ